เจ้าแล้วเป็นมันเป็นยังแค่นี้นอนแต่นาสิเป็นนามาอยู่ผู้เดียวเจ้าเจ้าเอิ้นใจไอ้บ่น้ำน้ำไอ้คำว่าไอ้หักแต่เจ้า เงาเงา ซึมซึมขอบคุณครับพี่แม่ คิดถึง เนี่ย อันผู้ขับบ้านกับไปดีมาดี ผู้อยู่ที่ไส้ผู้ไปที่โซ่ขอบคุณไปบ้านได้ครับผม นะ นี่ ขอบคุณครับ โอ้โห ยอดเลยหน้าเวที เหลือหลายผลงานเพลงอยู่ ประกาศเด้อประกาศเด้อ ถ้าผู้ใดบ่ทันว่ากับข้อเพียวของข้อสักวันเด้อพนาวา โอ้ยอยากคนว่าน้ำบ่น้ำมาดิ ครับ พี่แม่ครับผม แคนเมาเงินกับคุณแม่หน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับอ้าวจง ครับขอบคุณครับพี่แม่ ถาที่โอ้ยบางคนบางท่าเดี๋ยวทานจะเข้า จ้าตัวชีวิตแบบไหน ตัวชีวิตเจ้าของมันแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวช่วงสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนกันขึ้นมานี่ก่อนเสร็จแล้วมามักเบารุ่นน้องให้จักน้อยถ่ายจักเข้านี่ละแม่ล้ำเป็นจะหนึ่งก้อนเป็นจะหนึ่งในตอนนั้นคือมารับพื้นเต่าพื้นแค่เต่าเดียวเกิดมารับพื้นสมัยเมื่อกี้ที่ห่างกับท่านหอมท่านหลงน้ำใส่แคนฟังเสียงกลองฟังเสียงแคนไปแล้วยังมีลำพื้นทำนองอีกจังหนึ่งหันทำนองลำพื้นนี่ลำมาดิผู้ไทยไต่ผู้ไทยเทิงเลี้ยงตามลำดับเดียวจะไปมีหมอลำมูหมอลำปูหมอลำก่อนหมอลำพื้นหมอลำเรืองสวัสดีในตอนนั้นมาดิก้อนจะฮอดหมอลำมูเอิ้นหมอลำอัศจรรย์ไปหน่อยอัศจรรย์ทั้งสารคามตัวละลำแล้วสีมีของเสด็จแม่พ่อตีเด้อพันน้ำไปน้ำน้ำบานนั่นบานนี่ไปกับเมียเล่านั่นล่ะกับลูกกับเต่าไปลำน้ำบนห้างสิงห้างต้นกระเนิดมาลำมูนี่นี่ก็เอิ้นหมอลำเก่าในตอนนั้นยกก้อนน้อยขึ้นแล้วสิตีมอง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 อันนั้นนั้น ปล่อยมาลำบานนี้บ่ให้ลูกผู้ใดเสีย บ่ให้เมียผู้ใดห่างอย่าว่ากันป่าปอยให้เขาเรียกลูกน้อยเมืองบ้านจงเจริญ มองมองมอง หันหันหัน มารับอัศจรรย์เราล่ำทำในไปหนาฟังเด้อ จักน้อยนี่ดงพญาอินทร์กสิไก่เป็นบ้านดงนานกสิไก่เป็นธงภูเขาวงกสิเป็นยอดแก้วคนสิวายอยู่บ่เศร้า สาวแม่หักแม่พายกินไปกะบ่เป็น บัดมาเห็นเขาท้องสมยมหันเป็นทรมานดี แนวนี้บ่มีผู้สอนดอก มอง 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 อันนั้น จักหน่อยนี่อีพ่ออีแม่เอ้ย คิ้วกะสิได้ห้อยผา ละหาไหลกะสิตก ของต่างๆ กะถืกขึ้นราคา ของต่างๆ กะถืกขึ้นราคา อันว่าควายตัวละ 700-800 บ่พอได้ใส่ไถหาง กะสิให้กะนำพันเติบ มอง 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 นี่ ลำทำนายไปนะ ลำทำนายว่าจะไหน ทำนายนครเวียงจันทน์ ให้มาเวียงจันทน์ห่างเศร้าเฮาอย่าต้องว่ามันสิกูบาตาบาแตงสาวน้อยตาย จังว่าไปว่าแข่งว่าสิแข่งเวียงจันทน์ บริหารสองเวียงว่าสมจีสมเขา มอง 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 หัน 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 เลยวาสนาไทยเวียดไปมาได้ละเอียดกัน ไทยก็เลยจะเลิกว่าเล่าเข้าสู่มื้อนี้แม่นบ่ คือเราเว้าเขาเอิ้นว่าลำอัศจรรย์ 2,500 โลกาไว้วัน มาโค้งเขาเสาออกดอก ซุมื้อนี้เกิดสงครามโลกแม่ จีนก็เริ่มยิงไปไต้หวันแล้ว เอาเฮ็ดจังใดอีกบัดนี้ คันน้อยคันมันยิงกับสหรัฐ เฮาสิเฮ็ดจังใด รัสเซียสิเฮ็ดจังใดแม่นบ่พอ เพราะว่าคนสิเหลืออยู่ท่อนสามหงโพธิ์สี ไผบ่มีศีลธรรมสิเล่าตายเบิดเกลี้ยง คนสิเหลือเพียงน้อยบ่ค่อยฟังเด้อพอ สามพญาหักคอกันแท้แต่โดน จุดเริ่มต้นคือศึกในตามเนียน คือว่าแดนเมืองจีนกินเนื้อไทยนี่ก็ยังงามมาปีปันตีกันในภาคเนื้อไทยเกตคุณเป็นหอกยอนตะปูน คนสิไหลลังดีหลงลมลาวี สามพญาตัวดีสิสังสรรค์นันกา สามพญาทรงสร้างกาหังคนเดิน โอ้ย ฟังเสียงดังสะท้าน ดินฟ้าที่วันไป เป็นเพราะศาสนาไตที่คอยเยี่ยมอวสาน ผู้ที่มาทำการมาซอยสู้เดี๋ยวนี้ แม่นภาษีเด้อทางภาษีอ่านกฎหมาย จังมาหลงกำลังเพิ่งไปนี่ว่าอยู่ ไปบ่ทันเข้าใจคือมันเป็นจังซี่ในเรื่องว่าเรื่องเดิม ฟังบ่ผลสิเริ่มในเรื่องพระโคดม พระบรมพระวันศาสนาไว้ เพียงว่า 2,500 สิลาไปมาได้ ปวงมนุษย์สาทั้งปวง เทวดาอยู่สันฟ้าขอไว้บ่ให้ไป อีก 1,000 นั้นได้เป็นพันพันยังกิน อมฤตขอต่อพระองค์เท่านั้นเลยจะ ส่วนประมวลตีคิดว่า จักตุโลกราชาขอไว้อีก 500 ในเรื่องว่าเรื่องจริง พระองค์มีจริงจริงนี่อยู่บ่มีฐาน อุทยานคำเดียวว่าสิมีดอกไม้ทาง กายจาก 2,500 โลกาสิไหลบันมนุษย์ในครั้งนั้นสิใจฮ้อนมาสู่คน ฮอดตอนไหนไหนเนี่ย ฮอดแล้วมันสิพ้น เพิ่นมาสิเห็นโต จักมื้อใดวันไหนจังสิได้เห็นโต สัพพัญญูทำได้ไว้สิเป็น ศาสนาเด้อสิขอ โอ้โห พร เฮาใส่กันมาได้บ่ เว้ยเว้ยน้อง เว้นฟัง ตีละพ่อเอ้ยพันจะว่าศาสนากสิสวยเด่นสวยน้องยากแล้วมาบอนสิพอหาริธรรมาละมาริพอเบิ่งฟ้าเบิ่งละเบิ่งฟังโบละโตละเต็งละเต็งละบทนั่งไปเบาไป ถือแต่ว่าแค่ถือแต่เป็น ถือเราก็เป็นห่างพอหรอก นั่นพ่อพันเทพพุทธา นะเสียปุย โอ้ยขอเรื่องพอหนังตะลุกแม่ไข่รอบมาพอได้แม่ตูได้เรื่องรับรวมไปเลยหอดศาสนาสวยเสยบัดเนี่ย พ่อฟังบ่แม่ โอ้ยมวนไหลพนาวาก็อายุผู้เฒ่า หมอลำก่อนเนี่ยโอ้ยน้อง หมอลำก่อนกับจังซี่ล่ะพี่น้อง ว่าท่านใดคือหมอลำสิ่งพ่อเฮ็ดได้เป็นบางส่วน นี่แหละรัฐบาลจากเดิม เสียไปดวงอ่อนพวกผู้บุญ เอาเด้อกับเพิ่นจังว่าศาสนาเป็นเราสวยเด่นก็มานอนยากคำคือพอมากหวังที่พอสิ่งพอเฮาในว่าต้องมาไปพอเบิ่งฟ้าเบิ่งบนฟังบนฟ้านี่เป็นบทตั้งไฟเบาไป เบาไปเรื่องแสงตาแสงจ้าฟังแสงแต่งคุ้งรุ่งเนื้อพอลาสหายต้องฟ้าเป็นนาเวทนาทั้งกันนาทาสีสุขนุ่มโอ้กระพงนั่นโมจิตยุงละแสงแสงทางทั้งสีไปให้ได้ละแม่นไฟสละห้อยมากก่อนก้าวตีต้นน้องนอน เด้อ อารมณ์สะกอนเด้อพันนี้เด้อ รวมขาดว่าลืมหันดีแม่ โอ้ยน้ำมันลืมหันเนาะเดี๋ยวรอบนานจะค่อยว่ากันผลงานเพลงพอท่านดีจากกันไงเปลี่ยนกันฟังมาแล้วผู้ยิ่งพระสิงห์พระยาวสะบันรอบนี้หามารบผมมาว่างไว้สะบัน เมื่อนี้เป็นงานอุทิศส่วนกุศลให้แด่คุณแม่ทินแก้วนอกโอ้ยมารับอภัยหลายๆเรื่องมาอ่านไปทั้งหลัง ท่านอุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่ถินของเฮาเด้อแม่ถินเด้อดวงวิญญาณแม่ถินแก้วนอกอยู่แห่งผลตำบลไหนรับของบุญของท่านโมทนาบุญน้ำลูกน้ำเต่าทั้งนี้เพิ่นแต่งทานตกทุกข์ให้พ้นจากทุกข์เด้อแม่ถินเด้อ ครับ สาธิตห้องจากอีแม่ฟังครับ เอาเด้อพอดีละพอศาสนานั้นเอาสวยอะไรก็มานอนยาทำเพื่อพ่อมากคนที่พ่อเฮาเรียกว่าท้องมาพอดีว่าบนฟ้าเบื่อบนตังบนฟ้านี่เป็นบทตั้งไม่มองดีมองไปไกลแสงตา ใส่กาบังใส่มีคงรู้เรื่องพอแล้วจะให้ต่อป่าต่อป่าเป็นนาเมทนาทั้งทั้งทาง สุขุมโอมะคงเป็นโนจิตพระเด็จแม่ทางอันสีไปในเป็นพันสองสีให้สบายฟังก่อนเจ้าก่อนเจ้าในนรกเดือดเอาสุขละมานังลำปีลำปีดีดีแห่งอาลาโบกับมาโบดีดีดีข้าวกับผ้าโบดีดีดีสิ่งใดเดินเป็นดินของอนาคตตอนสูงสีลงมาในเป็นเอาเกลียวเอาเกลียวแล้วสมุนที่ทองนาได้แค่โนรอ ฟังเอาเรื่องละมันดอกเห็นแต่ทางไหน ยุคนี้นี่ที่น้ำตกก่อนพ้นโลกที่หลังเดี๋ยวนี้พันเห็นก่อนทับกินให้มันปวดทับถนนหกปีจากก่อนเกิดพลัง แล้วคนมาคนจะเห็นไพ่หลากหลายอย่างพี่น้องไพ่ในเป็นต้นบุญคนมาเสียงแสงแสงที่เขาเห็นแล้วตั้งแต่พ.ศ. 2510 เดือน 11 2 ทุ่มตกกลางคืนมันมือสิเห็นแสงแจ้งทุ่งลอยขึ้นไปสู่ฟ้าที่ลอยจ้าพาดาวแดงเอาเป็นสาวๆสีแดงออกทางเสร็จแดงเพราะปานกองไฟสีใหญ่ตูโหหายนี่ละพี่น้องสัญญาณเกิดขึ้นมาแล้วกลายเป็น2,500โลกาสีไว้บันมนุษย์ในขณะสีใจหอดสู่คน ไอ้ยัง
ถ้าก็ตีซองเบิ่งหนีข่อย
ได้ซองเบอร์ของเรา ยกมือขึ้น ทำไมไม่เรียกหัวหน้าเลย เอาได้เลยนะเพิ่นจังว่าศาสนาคนเล่านี่ดีแล้วก็คนอย่างสีนั่นเด้อแล้วก็สวยกันสร้างแล้วก็สวยกันคือพอนั่นเด้อแล้วก็คนก่อนคือมาไทยกันไทยเด้อนั่นเด้อคนนำมองดูแล้วคนอย่างผู้คนมันดีดีก็ผู้ก็ผู้ผู้ดังผู้ผู้ชัวไม่ไหลคนบ่มีผู้แต่ผู้ชัวเป็นที่หลายแต่ผู้ก็บ่ตีตรงตีเด็ดขาดคนโตได้แล้วก็แม่นตลาดบ้านนอกของนาอยู่น้ำหมูก็แม่นน้ำหาน้ำถุงน้ำเราดันคนไทยแม่นคนเก่าแดงเก่าดันคนเก่าแดงแม่นมอนแต่ว่าทำเตะทำเตะบ่เอื้อเอื้ออันบ่เพียโอ้บ่อาลีบ่พอดีแม่นละตีบ่พอขาแม่นละขามาเรื่องบ่ละแต่แดงลาผู้ไว้ไว้ไอ้สับเตะไว้เบาสีเบาสาคนสูงมือเดี๋ยวเบิ่งแต่ถ้ามองหน้าทำไมคนเอ็นกันแล้วก็มองเบิ่งหน้าสิมองเบิ่งใส่คนเฮานอกนอมึงแต่งดินมันสิหูจักบ่ว่าไผเป็นไผแล้วมาเรื่องอะไรคนเฮามันยาก แล้วหันนี้มีแต่เนี่ยละก็เป็นลำบากแล้วคนคนคนเรื่องพอแล้วก็ไปถึงวันเป็นไปวันแปดผู้กันหนึ่งสัวเขาไปแล้วก็แม่นแนบแตกโซ่หอบปากมาก็ถือขึ้นมาขาบอติดเตขาอารักขาท่านเจอผู้โตผู้แก่ขาบางขาดินมองคิดเห็นแม่นบาปกรรมทั้งที่ว่านับถือเห็นมาตั้งแต่ก็เป็นมันถึงก็บ่เป็นมันเอาบ่แม่นคนแม่นละสิไปคนซุ่มคนผู้ผู้เด็กก็มีผู้ผู้ซัวแต่งไหนตั้งคนอื่นแม่น ผู้ชายเอากันกับพ่อ มันแม่นแนว อันกันบ่เอาลูกเป็นเมีย แต่มาเก๋เกินอันนำเด้อพ่อ อันละสกุลแม่นบ่เสียผู้เอาผู้อื่น หนีกับคนมันละบ่ได้กันดอกผู้เอา ไอ้กับสัตว์แม่นกับคนหมูเห็นเป็นไก่เก็บเด้อพ่อ อันหนักใจอยากซื้อกะซื้อ เห็นกะซื้อ แม่นละกะซื้อกันไปกันบ่เสียแต่ได้เดียวคนละเดียวเดียวละบ่คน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 แม่ คนสุขคนบ่กินนมแม่ นิสัยมันเลยเปลี่ยน มีแต่ว่านมงัวนมงัวนมงัวว่าซั่นว่า มันแม่นนมงัว มันแม่นนมหมาผู้เดียว เห็นบ่ภาษาเห็นกัน เรียกว่าคนตีตะกัน ใจยังว่า ใจยังว่า พี่น้องเอ้ย ชีวิตไม่เคยสมหวัง ชีวิตไม่เคยสมหวัง งามก็มาทางไหนของเรา เจ็บช้ำทั้งปีเรามีรักกันเราไม่สมดังใจ ผิดหวังทั้งปีไม่รู้ทั้งทีทำอะไร มีรักเป็นคนหลายใจปวดในหัวใจระบมปวด ส่งในหัวใจระบมจังมาผม เที่ยวไว้เที่ยวที่บ้านจนเราไปสาวที่อื่นเอารักว่าเราอายเราก็เราก็พอจะออกแค่ส่งเสียง เพียงรักกันไม่กี่วันลาจรนี้ ผิดหวังทั้งปีโชคไม่ดีเลย ด้วยเหตุอะไรสาวเขาจึงแน่นาย มีรักมีไรสาวเขาจึงจากไป ไม่รู้กี่ไรเขาก็ว่าจากเราโดนเราผิดพลาดเขาหาเขาตีเขาสูงสูงเราเขาจะเลี้ยง อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วโอ้ยอายคุณเราทุกท่านจะได้ไปไปที่ตั้งมาโอ้เรากี่คนแล้วเราคนจนมาสุขมาสุข เพียงรักกันไม่กี่วันละย้อนหนี ผิดหวังทั้งปีโชคไม่ดีเลย ด้วยเหตุอะไรสาวคนจึงแน่นาย มีรักทีไรสาวคนจึงจากไป ไม่รู้กี่ไรเขาก็ว่าจากเราโดนละเมา ปิดปากเขาตาเขาตีมาสุดหัวเราปิดปากอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว โอ้ยอายคุณจะได้ไม่ไป ปิดปากมาโอ้มาแม่ลูกกี่คนละเราคนคนละมาสุดบ่ บ่สุดบ่ โอ้ย นอลูกเรากำลังสาต่อไอ้เรากำลังสาต่อไอ้ดี บอกเราละมันก็ออกที่บอกที่คนฟังก็บอกให้สักให้พี่น้องฟังคนสีรักคนลูก บ่ทันลืมเด้แม่ครับ บ่ทันลืมรอน้องที่สายฝนขาย เขากับท่านลืมกุหลาบแดงกับท่านลืมหน้าสาวน้องไข่ปากโอใจคิดฮอดกับท่านลืมได้สู้เพลงอยู่สาวแม่ห้างเกียร์ก็หันเดี๋ยวรอบหน้าจะค่อยเอาแม่หยังบัดนี้ ขอเพลงได้ดีได้พี่ดีใจด้วย ขอเพลงถือใจหน่อย
งานลองหลายขอแม่มันฟัง
ว่าแม่มันแม่มัน แม่อีมิว เอาให้เราสวรรค์เพลงคอยลงไปสั่นไปป้าคนก็ขอได้พอท่านรอบหน้าพุ่นละ แม่นไฟอยู่ติ โอ้ยหามไปหลงเจ้าของ มันก็เป็นออกรอบ ทำเป็นนะ สองเอาต้องไกลวังวัง โลกนี้ดังอายอยู่คน เดียว ไกลบันวิวา เลยมาสักน้องอีกเที่ยว เคยรักเป็นกลมเป็นเกลียวและเลี้ยวดูใคร ต่างหา จาก ดวงใจของชายจนจน น้องไกลจะได้พรมนลืมคนจนชีวิตอับปาง ถึงอายรักแท้ต้องยอมแพ้รักแท้ครึ่งทางอายไม่เป็นสิ่งกีดขวางได้ดีอายแสนดีใจ ไป ได้ดีพบทุกเงินทองเป็นแม่สีเรื่องผู้ทองอย่าได้น้องน้ำตาประชัย รักเขาสุดแสนเมื่อแฟนน้องนอนเคียงไอ หากคิดถึงพี่วันใด จงคิดในใจว่าไอ้นอนร่วมเรือน ผ่านมา ว่าต้องไป ความช้ำระกำก่ออย่าได้ไป สะกิดคอยเตือน อย่าได้ข้ามา
ขออนุญาตประกาศค่ะรถทะเบียนผอพึ่งออ่าง 8099 ขอนแก่นนะคะพอพึ่งออ่างด้วยค่ะ 8099 ขยับรถนั่นค่ะเพิ่นเอารถออกก็ได้นะคะพอพึ่งออ่างรถพอ
โอ้
8099 ขอนแก่นขยับรถนั่นด้วยค่ะเด้อ
ไม่ติแม่ ก็เป็นบุญเราห้อง ครับแม่
มาโดนดอก เขาเลยสี่หาโมงแรกผมจะมาโดนอย่างเขากระบายสองเลย
นี่โอ้ยแม่ก็มักคือกันติ ผมก็มัก เอาไม่ละ ลาไม่ของเพราะเป็นลาไม่กีตาร์ดอก
เอาไม่ลา โอ้ยคอนซ่อนลา
ครับผมขอบคุณครับ
จะลาทั้งนั้นเลย บังลาครับ
ครับ
ไอ้โชคบังลาครับ ไม่
อย่าว่าลาขอลูก
นักดนตรีไม่รุ่นเนาะ
ครับแม่ ดึกดื่นคืนนี้เป็นคืนอายสั่งสองเราต้องไกลบางบังโลกนี้ดังอายอยู่คนเดียวไกลบรรวิมานเลยมาสั่งน้องอีกเที่ยวเคยรัก
นั่นเห็นบอกบังลาครับออกเลขแล้ว
คน เป็นเกลียว และเลี้ยวดูใคร ต่างนาง จากดวงใจของชายคนจน น้องไกลอย่าได้มองมนลืมคนจนชีวิตอับอาย ถึงอายรักแท้ ต้องยอมแพ้รักแท้ครึ่งทางอายไม่เป็นสิ่งกีดขวางได้ดีอายแสนดีใจ ขอบคุณครับ ได้ดีเพราะคุณ ทองเป็นแม่สีเรื่องผุดผ่องอย่าได้นอนน้ำตา ใจ รักเขาสุดแสนเมื่อแฟนน้องนอน